นำเข้าจาก Japan ทั้งคัน สวยและดีขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว
นั่นก็คือ Subaru Forester 2.0 IP Sunroof มาพร้อมกับระบบ All Wheel Drive ด้วยนะคะ ในเรื่องของการยึดเกาะต้องยกให้เขาเลย รุ่นนี้ในไทยของเรานะคะ ก็เป็นที่นิยมกันมาก ๆ เลย ในตลาดต่างประเทศก็ไม่แพ้กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือออสเตรเลียเขาก็เป็นที่นิยมมาก ๆ เลยสำหรับคันนี้ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นปี 2014 ค่ะ เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราสองคนจะพาชมรอบๆคัน ว่าคันนี้จะสวยและน่าใช้ขนาดไหนเชิญค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากไฟหน้าเป็นทรงตาเหี่ยวดุๆแบบนี้เลย เป็นไฟแบบ HID ที่สามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ในส่วนด้านหน้าของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ในส่วนตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับโลโก้ดาวลูกไก่นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ดูโดดเด่นมากๆเลย ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์วางนอนคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี 4 สูบนอนนะคะ ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าเลยค่ะ ในเรื่องของพละกำลังบอกเลยว่าไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนค่ะ
มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ เริ่มจากด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด 17 ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวที่ตัดกับขอบประตูเป็นโครเมียมสีเงิน ที่จะทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น และด้านบนมีราวยึดเกาะสัมภาระมาให้ด้วย แล้วก็คันนี้นะคะ ตัวบอดี้ของเขาเป็นทรง Compact SUV และยังมาพร้อมกับสีขาวที่เป็นสีที่ให้ความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ในส่วนของช่วงล่างของเขานะคะ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะคะ พร้อมเหล็กกันโคลงในส่วนช่วงล่างด้านหลังเป็น double wishbone ในเรื่องของการยึดเกาะของเขาต้องยกให้เขาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชม body ด้านหลังกันต่อเชิญค่ะ
มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านหลังนะคะ ด้านบนมีสปอยเลอร์เท่ๆมาให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็จะอยู่ตรงกลางนี้เลย แล้วก็ถัดกันมาฝั่งนู้นนะคะ Subaru AWD นั่นก็คือบ่งบอกว่าคันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อตลอดเวลานั่นเอง ตรงกลางมีกล้องมองภาพขนาดถอยจอดมาให้ และด้านล่างมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมด 2 จุดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ในส่วนของฝาท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบโช้คอัตโนมัติแบบผ่อนแรงนะคะ แค่เราสัมผัสเบาๆฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนด้านหลังของเขานะคะ มีพื้นที่กว้างมากๆ เพื่อเก็บสัมภาระเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์ฉุกเฉินยังอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่แม่แรงนะคะ อยู่ครบถ้วนเลย คันนี้ยังไม่เคยใช้งานเลยนะคะถือว่าสภาพปกติสุดๆนั่นเอง ในส่วนเบาะแถวที่2นะคะ เราสามารถพับราบลงไปได้ โดยที่เราไม่ต้องไปจับที่ตัวเบาะนะคะ เรา control จากปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะมีอยู่2ฝั่งด้วยกันนะคะ แค่เรากดสัมผัสเบาๆ นี่ค่ะ ในส่วนของเบาะก็จะราบลงไปแบบนี้ สามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้กับเรามากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปชม body ภายในกันต่อเชิญค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปบนรถกันนะคะ เราจะชมความงามตรงนี้กันก่อนเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าคันนี้นะคะในเรื่องของริ้วรอย ถามว่ามีไหมมีค่ะ แต่คือน้อยมากๆเลยเห็นไหมคะ ตรงมือจับของเขาเนี่ยมีบ้างเล็กน้อยแต่คือไม่เยอะ นั่นก็บ่งบอกถึงว่าอุปนิสัยของเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นคนรักษาของดูแลอย่างดีนั่นเองนะคะ ตรง soft touch นุ่มๆตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่มีแตกลายงานนะคะ ยังสัมผัสนุ่มๆได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีแข็งไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็เย็บด้วยด้ายสีแดงเนี่ยโอ้โหดูสวยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของซ้ายมือของฝั่งกิฟนะคะ ตอนที่เราจะขึ้นไปคันนี้ก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบเลยเห็นไหมคะเนี่ยนี่ยังอยู่ครบเลยจ้าสติกเกอร์ที่บ่งบอกว่าเป็นความเดิมรถคันนี้ไม่เคยชนมา แล้วก็ถ้ามองทะลุไปนิดนึง เราจะเห็นความเป็นสปอร์ตในเรื่องของเบาะของเขานั่นเองนะคะเบาะของเขานี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบดูสวย แล้วก็ดูมีแบบสปอร์ตสปอร์ตมีกล้ามนิดๆเห็นไหมคะเนี่ย <laughs> คือแบบสวยมากๆ หน้าสัมผัสนี่ก็คือนิ่มนะคะ ตรงกลางตรงนี้มาพร้อมกับโลโก้ค่ายดาวลูกไก่ค่ะ ในส่วนของเบาะตรงหน้าสัมผัสตรงนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับรูฉลุแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมเวลาจอดรถกลางแดดกลางแจ้งไม่มีการดูดซับความร้อนอย่างแน่นอน บางคนกลัวนะคะแบบว่าอุ้ยเวลาจอดรถกลางแดดกลางแจ้งเนี่ยภายในห้องโดยสารของเราจะร้อนมากไหมไม่แน่นอนค่ะ เพราะว่ามีการระบายอากาศให้กับตัวรถ แล้วก็ในเบาะในส่วนของตัวนี้จะเป็นตัวช่วยได้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราไปชมฝั่งคนขับบ้างค่ะว่าเขาจะนั่งสบายเหมือนคนนั่งข้างกันไหมเชิญค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
สุดยอดเลยค่ะ นั่งสบายมากๆเลยนะคะ และก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเบาะของเขาเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วก็มีปีกอกกระชับมาให้ด้วยนะคะ เวลาเรานั่งก็จะนั่งได้กระชับ แล้วก็รู้สึกสะดวกสบายมากๆค่ะ ถัดกันมานะคะ ในส่วนคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นโทนสีดำที่ตัดกับโครเมียมสีเงินทำให้ตัวรถนะคะ ดูพรีเมียมมากๆนะคะ ในส่วนคอนโซลกลางก็จะมีปุ่มแอร์ปรับแอร์มาให้นะคะ เป็นแอร์แบบ dual zone แยกซ้ายขวาอิสระ ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ลาย Artronic CVT นั่นเองค่ะ
เป็นเกียร์ที่เขาใช้ในรถแข่งเลยนะคะ รุ่นนี้นะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบทนทานใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเอง แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าตรงคอนโซลตรงนู้นนะคะ จะเห็นได้เด่นชัดมากๆเลย เพราะว่าอยู่ในระดับสายตาของเรา ตรงนั้นนะคะ ก็แสดงค่าในเรื่องของระยะทางที่เราต้องไปการน้ำมัน ในเรื่องของนาฬิกาบอกเวลาก็จะอยู่ตรงหน้าตรงนั้นเลยนะคะ
แล้วก็มาดูกันต่อที่ในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction ที่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้จากตรงนี้ มี Cruise Control มาให้ และเพื่อเพิ่มความเร้าใจคันนี้มี Paddle Shift มาให้ด้วยค่ะ
โอ้โห บอกเลยว่าเลิศมากๆเลยนะคะ แบบว่าโอ้เป็นอะไรที่สะดวกสบายสำหรับคนขับมากๆเลย ในเรื่องของการขับขี่เนี่ยก็เป็นอะไรที่ต้องเร้าใจเนาะ เพราะเราก็แบบเหมือนนักแข่งคนหนึ่งเวลาขับรถเราก็ต้องมองซ้ายมองขวาในเรื่องของความเร็วเราก็ต้องใช้บ้างบางเวลานั่นเองเนาะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เรายังมีอีก
นี่เลย
นู่นเลยค่ะ เห็นไหมคะว่านั่นคืออะไร
Panoramic Sunroof นั่นเองค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ
นี่เลยค่ะ ด้านบนนี้นะคะ เป็นระบบอัตโนมัติค่ะ แค่เรากดแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็จะทำงานรืดไปแบบนี้เลยค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ เรามาลองด้านหลังบ้างนะคะ ว่าข้างหลังนี่จะนั่งสบายเหมือนด้านหน้าไหมปึ๊บนี่เลยจ้า โอ้โห บอกเลยนะคะว่าหน้าสัมผัสของเขานี่คือนุ่มมากๆเลย ด้านหลังนะคะ สามารถนั่ง 3 คนสบายๆได้เลยนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีกันแค่ 2 คน ตรงกลางตรงนี้นะคะ ออกแบบมาให้เพื่อเท้าแขนหรือวางแก้วน้ำได้นะคะปึ๊บลงมาแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าในส่วนของ ตรงนี้นะคะ ในเรื่องของริ้วรอยมีนะคะ แต่ว่ามีน้อยมากๆ แล้วก็ทุกอย่างพร้อมใช้งาน ยางที่สำหรับยึดเกาะตรงนี้นะคะ ก็ยังสภาพดีมากๆเลยนะ บ่งบอกถึงอุปนิสัยของเจ้าของมากๆเลยว่าเขาต้องเป็นคนรัก รถคันนี้มากๆแน่เลย เพราะว่าในเรื่องของการดูแลรักษานี่คือสภาพนี่คือใหม่มากๆนั่นเองนะคะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่าถ้าคนไหนได้ต่อจากเขาไปเนี่ยคุ้มสุดคุ้มไปเลยค่ะ
Subaru Forester คันนี้มีระบบ X Mode เป็นระบบสำหรับรถยนต์ของ Subaru ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และควบคุมการขับขี่ในเส้นทางที่ลาดชัน หรือเส้นทางที่มีพื้นผิวลื่นไหล โดยระบบ X Mode ทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ All Wheel Drive ของ Subaru โดยควบคุมการเกิดสัญญาณของรถยนต์ และระบบเกียร์ เพื่อเพิ่มแรงบิด และการกระจายแรงของล้อ ให้เหมาะสมกับเส้นทางและสภาพพื้นที่ขณะนั้นทำให้เราสามารถผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้อย่างง่ายดายค่ะ เอาชนะทุกอุปสรรคให้คุณขับขี่ได้อย่างปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้น
อย่ามองข้าม Compact SUV คันนี้นะคะ ทัศนวิสัยในการมองเห็นก็ดีเยี่ยมสมรรถนะก็ไม่เป็นรองใครค่ะ อย่าลืมเข้ามาสัมผัสกันจริงๆ และทดลองขับกับเราได้แล้ววันนี้ที่ Open Road นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนกับ Forester ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ